เดี๋ยวพามาดูเขาจอดรถกันนี่ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ เขาจอดข้างถนนแต่ว่าเขาต้องจอดแบบนี้นะคะนี่ดู พวกทำงานออฟฟิศนี่แหละค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูออฟฟิศเนี่ย ออฟฟิศตรงเนี้ยก็คือ ตึก Commonwealth Bank ค่ะ โอเคมีมอไซค์ก็สบาย สบายกว่ารถยนต์เยอะที่จอด ได้เป็นกี่คันเนี่ย30 กว่าคันเลย แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ต้องไปจอดข้างล่าง รถมอเตอร์ไซค์จะดีกว่ามากเลย ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาเดิน หวังว่าคงไม่หลง <laughs> เพราะว่าครั้งแรกที่เดินที่มาค่ะไม่เคยมาเลย เดี๋ยวค่อยโทรหาคนไปโรงพยาบาลว่า อยู่ตรงไหน ถ้าหลงก็เจอกัน เจอกันที่บ้าน ดูมันเงียบมากเลยนะคะดูสิ มันจะเงียบมากเลยเดี๋ยวโอเคนี่อันนี้ตึก Commonwealth อันนี้เมื่อกี้ที่เดินมา นี่ โอเคเดี๋ยวจะลองไปตรงโน้นว่า เป็นยังไง วันนี้พามาเที่ยวไม่นอกเมืองนะคะยังไม่ในเมือง เดินรอบ เดินรอบเดินรอบที่ เดินรอบโรงพยาบาล นี่ค่ะ อันนี้คือ bus stop นี่ bus stop มืดใช่ไหมคะมืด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  City Stop Map นี่ค่ะ จะไปในเมืองหรือว่าไปไหนก็เนี่ยดูตรงเนี้ยนี่ค่ะ สองสาย สาย 377 378 แล้วก็สาย 1325 ค่ะ โอเคดูตึกนี้ก็ อุ้ยตกใจ มาแล้ว นี่ค่ะ bus stop 377 นี่ค่ะ